น้องโอปอมีลูกค้าถามมาว่าปีนี้เรามีไปงานโชว์ที่ไหนหรือเปล่า
มีค่ะปีนี้พอถามมาแล้วใช่ไหมเพราะว่าใกล้เข้าหน้างานโชว์แล้วนะคะ ก็คือเดือนหน้าเดือนตุลาคมนั่นเองนะคะ บอกเลยนะคะ ตอนนี้มีแผนทั้งหมด2ที่แล้วนะคะ ก็คือโรงงานน้ำตาลพิมายแล้วก็โรงงานน้ำตาลสุรินทร์นะคะ เจอกันนะคะวันที่ 15 นะคะ ตุลาคม 2567 ที่โรงงานน้ำตาลสุรินทร์แล้วก็ 16 ตุลาคมนะคะ ที่โรงงานน้ำตาลพิมายนั่นเองนะคะสองที่นี้ confirm เรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าลูกค้าคนไหนอยากเจอกันนะคะ อยากมาพูดคุยกันมีรายละเอียดนะคะ หรือว่าอยากดูโปรโมชั่นอะไรก็ตามภายในงานบอกเลยว่าลดเยอะมากๆเลยนะคะ โทรกันเข้ามาได้ก่อนเลย มาติดต่อสอบถามกันเอาไว้ก่อนนะคะ หาบูธไม่เจอก็ให้โทรมานะคะ หรือว่าอยากสอบถามอยากนัดหมายเพื่อจะได้คุยกับเราตัวต่อตัวนะคะ 065 029 9526 ถ้าโทรมาก่อนเดี๋ยวมีของแถมไว้ให้นะคะ โทรมาได้เลยนะ อยากดูตัวไหนก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้ หรือว่าอยากให้เราไปที่ไหนปีนี้นะคะ คอมเมนต์มาเลยเดี๋ยวเราจะได้รู้ว่าเราจะจองบูธไปนะคะ หรืออยากให้เราขนสินค้าตัวไหนไปโชว์งานนะคะ บอกมาได้เลยนะคะ ไม่ซื้อไม่เป็นไรนะคะ แต่ว่าบอกเลยว่าโปรดีมากๆ มาร่วมเล่นกิจกรรมเอาของแถมกันเยอะๆนะคะ บ๊ายบาย